สบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้สิมาตำส้มตำตีนไก่เด้อพี่น้อง ส้มตำตีนไก่สู่ แม่น้อยแฟมิลี่กิน กับสาวหมวยมา มากินพี่ได้มื้อนี้ได้ อ้าฮ้อนแห้งอากาศฮ้อนจักฮ้อนบ่ฮ้อนพี่น้อง มักเพชรจนกรอบเนาะขนาดอยู่ห่มได้นี่
อืม
อืม
ไว้หาก็เคยได้ยินนั่นนี่นะ มักเพชรกรอบเอง
เออมัก มักเพชรกรอบเอง
มักเพชรคอยตากแดดจักสิซ้ำได้เลยเนาะ
เออ โหมันจนกรอบชุมเจ้า ฮะตำแป๊บเดียวป้าขักขนาดเลย ขักขนาด
เมื่อนักเพชรเขาตากมาเรียบร้อยแล้วบ่
เขาตากแล้วแต่บวกกับอากาศมันร้อนมันเราก็เลยกรอบไปไปนำนะ ไปนัวก็ใส่หลายๆแซ่บหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอฟซีมาแล้วครับ
ตามใจคนตำมาสิซะ
เอฟซี
ตามด้วยมักเล่น
ใช่
อ้าวคนน้อยเขามาป่วนแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
อย่ามาป่วนอย่ามาป่วนโอ้ยมาตำหนาเกะกะนะ
ใช่
อืมเอาอันนี้อันนี้เอาพริกไปกินเอาไป อืม แล้วให้ทองไปเอาให้น้องใหม่
เมฆนี่หัวเป้ขนาดเนาะหัวบ่งอนเนาะ
เออ อ้าวบ่ได้กินซ้ำลูกชายข่อยตายห่าเลยบาดนี้
ล้างเอาเลย
กินจ้า
งอนบ่งอนดอกลูกชายข่อยอืม อืมเอาพี่โป้ให้กินอะไรนี้แล้วพี่น้อง
เชี่ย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 ภาษาจีนนะ
เออคนจีนเนี่ยได้ลูกไปได้
ว่าบ่ได้ภาษาจีน ว่าบ่ได้
นี่ก็มากอกแซ่ฟิต
ไอคิวแน่เบิ่งอ้ายเด้อน่ะ
บักหุ่งเด้อเนี่ยข่อยบ่ได้อันนั้นได้พี่น้อง
มาให้น้องบายที่โอน
ตอนบักหุ่งข่อยบ่ได้ตำคืออันบ่ได้ยำได้ ข่อยเฮ็ดโคโลเหล่เลยได้ ตอนบักหุ่งข่อยนะ
ยังก็จะว่าตอนมาคงลูกเตาบ่
เออตอนบักหุ่งลูกเต๋า
ป้าเบิดเลยลูกไอ้เหนียวสับสีเหนียว
หนึ่งจองสองจองไปเลย เนาะปลาแดกแม่บุญล้ำปลาสีแดงพี่น้อง
เหมือนเนาะ
อย่ามันบ่นัวอย่ามันบ่เค็ม
ปิ้งยังทอง
ใส่ฟ้าสีเหลืองไปอีก นี่ มาโยกไป โคกก็สิไปละ เอาอิง เจ้าเบิ่งตอนมะฮุงข่อย
ไปหาก็เคยเห็น
นี่ตอนมะฮุงข่อย
ถ้าสิว่าตอนมาหุงล่วงพระบ้างกับบ่แม่นเด้อพี่น้อง
ตอนมะฮุงข่อย
ตอนมาหุงอัน
ท้องท้องจับขกท้องจับขก
คิดค้นออกมาเอง
จ้า ตำแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่าตัว พร้อมสวบบัดนี้เนาะ
เดือกินไก่
ซิมก่อน สีสวบก่อนนี่ จะขาดทางเดนของมันเนาะ ซีมือทอง จุ๊บ เอา ตามด้วยตีนไก่บ่ต้องตัดเล็บพี่น้องเอ้ย ตีนไก่ไม่ต้องตัดเล็บว่าสิซะ
ปลาแขกกะยากำเจ้าว่าเอิ้นเด้อ
อืม มันก็อยากบ่
เนาะ
เออ จังมันสิเหลือจังยังไงไกลบ่ไกลเนาะเอื้อนกัน ดูนี่แหละ มาพี่น้องมาสวมกัน โอเคจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ก็มี
มาเด้อสุกคนผลตำตีนไก่ ตำกินไก่อันตอนมาหุงอันลูกเต่า มาพี่น้อง เออ
สบายดีเด้อพี่น้องทุกคน มามามาจะ ส้มตำส้มตำฝีมือนางอ้น ตำตีนไก่สู่น้าสาวกินเพิ่นว่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มันเปื่อยบ่น่ะ
เอา
เล็บมือนางนี่เว้ย
ใคร ใครใครเนี่ย
นางอ้น
แต่แต่เขาบอก อยู่ที่กล้อง
ท่านก็เอามาสันปิดกล่องก่อนสนะ
เพื่อไหม
เพื่อเจ้าภาษีผ่าบ่ได้ก็มันน่ะ
ไหมเนาะ
เพื่อขอสิกินแล้ว
บ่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 
เป็นอะไรล่ะ
แบบ
บ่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  บ่บ่บ่
นัวแล้ว
หนังเต็มคำเดียว
อืม เนาะ งามเกินค่ะ
ท้องใส่ผัก
ลงเลยบ่
อย่าซะ
จ้าจ้า
มันเอาไปได้เลยฮะ
มันเห็นยังเสียหายหรอกพี่เป็นไงเพื่อน
อืม
ไม่
ยามนะ มันจะดูทำของนั้น
มันเขาในเพื่อน
ที่เป็นอ่ะ ที่มีอย่างไรกัน
ตำแบบใหม่เด้อพี่น้อง
อืม
น้ำจะแบบเก่าแล้ว
ลูกเต๋าแล้วแบบนี้
อืม
มาเด้อมาเด้อ
ยังบ่ได้เขาเนื้อเขาหนังตีนมาเนาะ
อืมมันบ่เปื่อย
เขาบ่ได้หั่น เปื่อย
เอาต้องหั่นหั่น
อืมบ่ได้หั่น
มามวย
หิวข้าวแรงอีกแล้ววันเนี้ย
อืมตัว โอ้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 เผ็ดจ้ะลูก
สบายดีเด้อพี่น้องหลังไม้บังกล้อง
โอ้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  เผ็ดจ้ะลูก
ลูกลูกผมมาอยู่เนาะพอใดกันเนาะ
เผ็ดเผ็ดอยู่ข้างหลังข้างหลัง
ลูกน้อยลูกอ่อนก็เป็นนั่นแหละ
อืมบอกว่าสิซีมนะมันจะคำจังใด
เอออยู่ข้างหลัง
ตักเอารสฮะ
เอา เอาสวย
ถ้ากินนะ เป็นอะไรเด้อ
อืม
เอา
แซ่บ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆเอาไหม
อืม
อืมพอละ
น้ำมันเด้ มันนัวได้
อื
น้ำไหม
ม น้ำลายแตกเนาะ พอก่อนพอก่อนนะไม่อยากหลายไปไหน
อืม น้ำเปล่าเลย วางก็เพียงเด้อข้างหลัง อืมอืมอืม
อืมมาหอมแม่
อืม ห่อนนะให้มันหอมแม่
ไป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  คนคน บัง
บางคน
ไม่เห็นเนี่ย
อย่าติดเหลือง
ติดเลยนะ ให้คือเอ้ย มา
อืมคือเพลงกันเนาะไทเฮาเนาะ
อืมบังบัง ชิดมา แห้งบังให้ออกมานะ
แซ่บเด้เล็บตีนนางนี่
แซ่บเนาะ
อืม อืม มันยำกรอบดีนะ
อืม
กรอบกรอบกรอบ
เผ็ดอ๋อ
อืมกองแกงกองแกงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย พังเลยเด้อ
เอามาแล้วแหละเบาเสียงนะ
อืมมาครับ
หอดโมงกินเลยก็อยากเด้อพี่น้องอย่าว่าซั่นว่าซี่นะ
อืม
เบิ่งหาเด้อเจ็ดนาทีก็พอละ
เป็นนาทีเลยหมอ
สี่นาที บ่ตัดเลยเล็บตีนนี่
อืม
อืม
อืมบ่ทันชุมเจ้าเอิ้น
เป็นเครื่องย่าง
จำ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 อยู่
มาก่อนเนาะ
ก็จะมาก่อน ก็เลยไปตัดหัวตีน
อืม อืมกินนาง
พอพอพอละ
ท้อง ขึ้นค้นมาจอกมันเนี่ย
ไปนี่คือเมียปูดีมาขอเป็นเพื่อนเบิ่ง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 ดู เมียเจ้าบ่นี่มาขอเป็นเพื่อน
อืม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 
เบิ่งเบิ่งมันเบิ่ง <laughs> ไอ้คิวบอกโง่
แม่ แม่คำพุนฟองสมุทรนี่ว่า โอ้เป็นความฝัน
อืมอืม happy happy
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเมียมาขอเป็นเพื่อนกันมาฮะ
เจ็ดเราดีอยู่
ใส่แม่คำปุนได้อันนี้ใหม่ๆมาเลยมันมา อืมแม่คำปุนฟองสมุทรไปเบาดีเนาะได้ บอดีเจ้านะได้บอดีเจ้าเกิดดีทั้งสุขเลย
ไปลูกไปเล่นไปลูกไป
เนาะ
อืม จะมาเกิดเป็นลูกเจ้าเลยจะยังเบาดีอยู่น้อยๆมาโก้ย
คือแห้งเด้อ
เรื่องนี้เราใส่
เอาเมียเราใส่กับเรายาได้เรามาตั้งมาเลยเฮ้ย
เปิดใหม่บ่
เราก็เอาตัวเก่าผัวเรานะ
ทำเพชรไอ้ซักผุดตายแล้วเนาะ ก็เห็นออนอยู่ตายรอบเป็นผีหลอกบ่เนาะ
กูก็ว่าอยู่ได้คือเอ็นออนพี่ดอกว่า
บัดบัดผู้ใส่เพชรตายอะไรพี่น้อง เห็นออนอยู่บัดนี้
แม่นน่ะ
ยาทุ่งยาวอย่างเลย
อืมเช็ดตรงกูบอกบอกว่าอย่างนี้
เนี่ยผมจะบอกอ๋อนี่ไงหูตัวเอง
หูเขาคอยตัดออกในหูนี่คอยตัดเองก็ได้มันแก๊ดหน่อยเดียวนึง พอเสร็จทรงผมให้ลูกคอยหนาหักหนาหัก แอบเบลแอบเบล
นี่หูมันขัดหู
ฮักเคยได้กินตอนมาหุงลูกเตา
แซ่บบ่ล่ะ
เป็นไงล่ะ
มันเต็มปากเต็มค
มันเป็นอย่างเก่าๆ ฮะ ตำหูเต่า
ำใส่
น้อง เอ้ยเบาหน้ามากินน้ำเนย
เออเออ
เกินไง
เป็นอยากหยอกน้อง
แซ่บท้องจะเขาอีก ท้องจะเอาจานหน่อยมาแบ่งเอาจากสองสองตีน
อยากบ่
อืมอยาก
เอาจานไหม
เจ้าเลอะ สาวตำแซ่บอีกแล้วมันอยาก
ผมเถามวยเจ้า เถามวย
ของสมวยของสมวย
อืมแซ่บ มาเอาจานหน่อยมาสีแดงให้
เออ
มันก่อนมากกว่าน้องเอากระเป๋ามา
น้ำก้นเลยเดี๋ยวมามา
อืมสุดยอดแซ่บ
นัวเนาะ
แซ่บเนาะ
เจ็ดนาทีเลย
อืมแบ่งให้แน่นะเอาสองตีนพอแหละหมด
แบ่งให้ทองก่อนพี่น้อง
เอาหมูน้อยหนึ่ง เออบ่ไม่ดอก
น้ำสดน้ำเย็นมา มีน้ำมีน้ำ
กินน้ำ
ความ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 แม่แม่แม่
แซ่บทองเลย
จะกินข้าวข้าว
ไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้กะพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ลาไปเลยพี่น้อง
อ้าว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 